อุ้ย
อุ้ย
คือทุกคนอุ้ยอุ้ย
ตื่นแล้ว
ตัวนี้ ไปเรียกเขามาเลยดีกว่า
นะนะปลาใหญ่เขาตกอย่างนี้นะ
อย่างที่บอกเราปล่อยสายนะปล่อยสายเรามีสมอทุ่นสมอสายมันก็ลงพื้นเยอะนะครับเวลาปลากินนะทุ่นที่ลอยข้างบนก็วนไปวนมาในฝูงมัน มันเลย ไม่ไม่ลากนานกว่าจะลากตัวนี้นานมากสิบสองฟุตนะทุกคน Wild Game เปิดนะทุกคนสองร้อยไร่ แปดริ้ว เดี๋ยวกว่ามันจะมา นี่ไงบิน นี่ไงมันเกี่ยวหน้าอยู่ ก็ใหญ่กว่าตัวนะเท่าทั้งสองตัวนะ
อืม
ใช่ป่ะ กินสายตึงอย่างเดียวนานนะกว่าจะลากสายตึงคือสายมันหย่อนนะทุกคนเวลาตกตกทุ่นนะครับก็ให้มันตึงไปเลยหรือต้องคอยเฝ้าไม่งั้นนะพันเละเทะสองร้อยไร่ปลาจีนนะครับเฟียบยำโลผสมผสมเฟียบปังไผ่เขียวหัวเชื้อหน่อยๆนะนวดๆเลยทุกคนปลาจีนชอบกินเหยื่อนวดๆเป็นไทก้อนนะทุกคนเป็นไทก้อน กับสิบสองฟุตนะระยะนี้เลย โคตรไกลปลาจีนปลาจีน